105979
สวัสดีนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เป็นบรรยากาศลุ้นหวยนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้นะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเจ๊ตังคนภูไทย แล้วก็เพจแนวทางโชคลาภแล้วก็เพจเนี่ย เจ๊ตังพารวยด้วยนะคะ พี่น้องบรรยากาศ
635ครับเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
มันมาเชื่อมมันมาเชื่อมเปิดเบื้องแน่เปิดเบื้องแน่โอ้ย
บอกให้มันเตรียมตัว
เปิดอยู่ครับ
บอกให้เตรียมตัวจะนอน
นะคะ ก็รอนะคะ พอดีอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ ในการเปิดเครื่องเสียงนะคะอาจ YouTube อาจ จะไม่เสถียรนะวันนี้สัญญาณไม่เสถียรนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็196
35พี่น้องครั้งที่สอง ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง196ครั้งที่สอง635
นี่บอกมึงบอกสองนี่บอก
มีใคร เลขท้ายสามตัวใครเฮงนะครับ96รายงานเลย
เปิดโอ้ยเบื้องล่างเนี่ย เน็ตมีปัญหา
69
เน็ตอะไรคะท่านผู้ชม
196ท้ายสามตัว
ใครมีเน็ตเปิดด้วยค่ะ
ผมฝากกันเลยครับ ผมฝากด้วย
โอ้ย มันคือบอกขึ้น เสียงไหม
มาแล้ว เข้าไปยัง หัวใจยุดเต้นเลย
เลขท้ายสองตัวครับ
เลขท้ายสองตัวมาทันเอาทันครับทัน
ล่างครับพี่น้อง ล่างนะครับ
บัวว่าใจว่าดีเลยว่ะ
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เลขที่ออก
ยั่ว ทีนี้
6 1 6 1 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เลขที่ออก
91 เป็น61โอ้ยต้องมีคนถูกนะนี่คิดว่า
กลับหัว
รางวัลเลขหน้า3ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัว และรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เราก็ไม่คิดว่า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1 ค่ะ
จะมา 61 นะคะท่านผู้ชม
เงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลนะคะ เงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาท
กลับหัว
กลับหัว
กุ้งเน่ากลับหัว
แบตข่อยเบิดบอกให้มันห่อนนี่พี่น้อง
91 6
มันร้อนนะเนี่ย
กลับหัวครับกลับ
หัวกลับหัว
แบตน่าจะร้อนนะคะ
โอ้ยเสียดายไอ้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ผมว่าแล้วเลขมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะเขียนไว้
ก็ไม่ใช่ร้าน
ครับ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง วันที่หนึ่ง
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลัก ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
เลย
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
มีบ่6มี62ไหม มี6
91นะคะท่านผู้ชมแอดคิดว่าต้องมีคนถือเพราะว่าเลข6กับเลข9นะคะก็ โอ้ยออกวันครูเนาะ
บอกให้ไอ้สมรักกี่หลีแล้วอยากได้16ลายน่ะเห็นไหม มันเกิดเล่าน่ะเห็นไหม
แม่นบ่ค่ะ
อยากได้หลายเมื่อไหร่เนี่ย
เอาเลยติ
เราอยากได้16
ไปขายเอาให้ยังโอ้ยก็คิดอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อตัวนี้เลยพี่น้อง นะคะ
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะ
94
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
นี่ก็หลายท่านนะคะเดินทางมานะคะลุ้นหัวโอ้โบแดงมาด้วยนะคะน้องกุ้งนะคะ
เว้ย จริงจริง
วันนี้น้องกุ้งเอาอะไรมาแจกบ้างเห็นน้องเขาเอา ของมาแจกเยอะเลยนะคะ
ออกวันเกิดให้เรา โอ้ยอมเลย
ของมาเยอะค่ะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตค่ะผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ได้เนาะ
มันเป็นตัวกันไปออก
สับหัวไม่ครับหัวแล้วนกแก้วครับหัวเต่ากับพริกทอด
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ได้
หมายเลข1ค่ะ ผู้แทนสื่อมวลชนนะคะคุณณัฐวีลิมปนินชาติค่ะเจ้าของเพจหมาจ๋าจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ไปซื้อไว้
91แล้วก็แล้ว
โอ้ยเนาะ
แล้วเก่าไปอยู่บนแล้ว
62บัตรเอา
อยู่ตำแหน่งไหนกัน
วิ่งหลายบอลบอล
เข้านะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
รอลุ้นเด้อพี่น้องค่ะ
ได้หมายเลข6นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะนางสาววลันพิมลนะคะวงอานค่ะผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อบริษัท RTB Trading 2017 จำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ไม่เป็นไรงวดหน้าใหม่ ออกแบบนี้ก็ยิ่งได้ใกล้เคียง
เละเลยนะปูได้มีเก้าเละเลยนะปู
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
วิวมีแต่6 ล้านนะปู
ได้หมายเลข 4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะนายไพศาลหงทองผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
มีวิวหน่อยเลย โอ้ยเละเลยเด้อบักนอนเลยโอ้ยเอาเหลือตัวหมอยังไงเนี่ย มาสองคนนี้เอาจ้อ เงี้ยเหนื่อยบอก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
โอ้ยละ
ทางนี้ห้องมาบอกมันรุ่นนี่เนี่ย
ได้หมายเลข2นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะ นายณัฐพงศ์กิจกล้าค่ะวิศวกรการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
บอกปู่แล้วว่าให้เอาตรง ไม่เอากลับหัว
เก่ากันแล้วผมหนึ่งอยู่
ก็คือเป็นตัวกัน กันก็คือตกเก้านี่ตกเก้า
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แม่มันก็มีอยู่แต่ว่าเขาอุตส่าห์สร้างไว้กับหัวน่ะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
อาจารย์บอกว่าเอาตรงๆนะคะเนาะบ่ได้เอากลับหัวนะคะ
ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์กองบัญชาการกองทัพไทยจำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เดินแต่เบิ่งเจ็ดแล้วบัดเนี่ย ไอ้ย่านไม่เจ็ดเก่าเนาะ ไอ้ย่านไม่เจ็ดเก่าอยู่ เพราะว่าเจ็ดขึ้นบนแล้ว
บนแล้วก็
หกลงแล้วหกกันนี้แล้ว
และหมายเลขกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้หมายเลข3ค่ะ
รอลุ้นเด้อพี่น้องตื่นเต้นนะคะพี่น้องคะผู้ใด
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็น
มีลอตเตอรี่ก็เอาขึ้นมากางเบิ่งเด้อพี่น้อง
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ พันตำรวจเอกกิติศักดิ์พดุงพันธ์
เอามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รางวัลที่หนึ่งเราก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ
รองผู้บังคับการกองวินัย จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เฮ้ย
ใจพอดีแล้วล่างไปแล้ว บนสิมา99อีกบ่
บนมาบนมา
บนมา
มันซ้อมมันซ้อม
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบผลการทั้งหมดค่ะ
ยัดตัวข่อยเด้อข้างนอกน่ะ
รางวัลที่1งวดวันที่ 17 มกราคม 2567
โอ้ย
เลขที่ออก
92นะ
79 979
105 979
<laughs> อาจารย์สุดยอดเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่อ๋อ ผมพูดกับอาจารย์บอลว่าไปแล้ว ผมบอกว่า79 จะอยู่บนนะครับ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้เลยนะ โอ้ย บักไหนสิลงเก้าวะ บักไหนว่าบ่มีเก้าเว้ย
โอ้ย แน่นอนเลย แน่นอนพี่น้อง พี่น้อง แน่นอน แน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ดีใจด้วยค่ะ โบแดง โบแดง อาจารย์
เอาไปมาติดเดียวไหม
อาจารย์คือว่าเอาโบแดงอาจารย์
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะ
พี่อ๋อไม่เอาโบแดงให้อาจารย์นะ
เออ ไผวางเลย
เก้ามาเต็มๆ เลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ 79 พี่น้อง 97 ตัวเลข 979 บ่ มันออกอย่าง 92 ตัว
979
อาจารย์เปลี่ยนโบแดงหน่อยข้างหลังอะ เปลี่ยนพี่อ๋อ